ค่ะมาดูกันที่ตำนาน
อืม
หยุมหัวไหล่สักหน่อยเออ
อุ๊ยเดมี่กับพี่ใหม่ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะน้องเดมี่ลูกแม่ลีเดียพ่อแมทธิวกับพี่ใหม่ดาวิกาคนสวยนั่นเองกลายเป็นภาพมีมแชร์กันเยอะมากในโซเชียล
เออ ค่ะ นี่ไงหยิกเลยอะ เออ
เอ็นดู
โอ้โหซุปตาดังขนาดนี้ถึงจะเป็นซุปตาตัวน้อยเราก็ต้องขอฟังคำแถลงการ
บิดจริงอะเออ
เออเออ
อยาก
ของเขาค่ะ
เออเอ
รู้
คุณผู้ชม
อ
ไปดูหน่อยค่ะ
เออ
หยิกพี่ใหม่
ใช่
นี่
แล้วทำไมถึงหยิกพี่ใหม่ลูก พี่ใหม่ถามว่าทำไมหยิกพี่ใหม่คะ หยิกพี่ใหม่ทำไมคะพี่ใหม่พี่ใหม่ถาม
อยากหยิกอยากหยิก
อยากหยิก พี่ใหม่สวยไหม
สวย
เดมี่ทำอะไรเหรอ
จะไม่หยิกพี่ใหม่
อะไรนะ
เดมี่หยิกพี่ใหม่
เดมี่ทำอะไรนะ
จะไม่หยิกพี่ใหม่
เอ้า
พี่ใหม่สวยกว่าเดมี่แล้วเดมี่เลยหยิกพี่ใหม่เหรอคะ
แชร์แชร์แชร์
เอ็นดูอะ
ชัดเจนไหมคะเหตุผลก็พี่ใหม่สวยกว่าเดมี่ก็เลยหยิกพี่ใหม่อะค่ะนะคะ
อืมเอ็นดูลูก เออ
นอกจากจะสร้างตำนานหยุมไหล่หยิกไหล่
พี่ใหม่ถามว่าทำไมหยิกพี่ใหม่
โอ้โฮลูก
นางเอกในงานอีเวนต์แล้วนะคะคุณขาน้องเดมี่เขาแสดงตัวชัดเจนเลยว่าจะมีใครมาสวยกว่าหนูไม่ได้นะคะเออเอ็นดูนะคะเออ
ค่ะ นี่ไงๆ โอ้โฮ เอ็นดูใหม่ด้วยอะ เออ
นะคะเนี่ยเนี่ยจับแล้วจับอีกจับแล้วจับอีก
ไม่ คือนางเพิ่งไปฉีด เอ่อวัคซีนมา
พี่ใหม่เขาเพิ่งไปฉีดวัคซีนบาดทะยักมาก็จะแบบหน่วงๆปวดๆนิดนึงแล้วหลานเดมี่ก็หยุมตรงจุดพอดีเลยคุณผู้ชมค่ะเออ
เออ <chuckles> พี่ว่ามันมันเขี้ยวแหละเออ
ใช่แล้วบอกนิดนึงว่าพ่อแมทธิวกับแม่ลีเดียเขาก็ถามแล้วนะว่าหยิกพี่ใหม่ทำไมถามอยู่หลายรอบนะน้องเดมี่ก็ยังยืนยันคำตอบเหมือนเดิมว่าก็พี่ใหม่สวยกว่า
โอ้
ทำไมถึงหยิกพี่ใหม่ลูก
เอ็นดูลูก เออ
พี่ใหม่
ด้วยความเด็กไร้เดียงสา
น่ารักเนาะอืม
ค่ะ
ไงเขาก็พูดความจริงไม่มีแบบว่าเก็บไว้ในใจ
ค่ะ อืม
ใช่แต่ว่าเอาจริงๆในงานอีเวนต์วันนั้นนะน้องเดมี่ไม่ได้แค่หยิกพี่ใหม่อย่างเดียวนะ
เออ ค่ะ เออ ๆ
คือเริ่มต้นเนี่ยหยิกคุณพ่อก่อน
อ๋
ใช่
อ่า
นางก็แบบว่า
อ
หยิกคุณพ่อแล้วก็ซ้อมหยิกหยิกแก้มตัวเองด้วยหยิกปุ๊บ
มันเขี้ยวภาษาเด็ก อะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
รู้แล้วจังหวะ limit ได้แล้วไปเลยพี่ใหม่เลยโดนเออ
พี่ใหม่เลย พี่ใหม่สวยกว่ากันนิดนึงอย่างนี้เออน่า
นิดนึง
เออ
รักน่าชังดีนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ